สิ่งแรกก่อนก็คือเมื่อเรารู้ว่าเราฉีดมาหลายเข็มนะครับแล้วก็มีงานวิจัยเพิ่มมากขึ้นมีกรณีศึกษามากมายว่ามีผู้ป่วยเยอะขั้นแรกตั้งสติก่อน การตั้งสติก็คืออยู่กับปัจจุบัน สิ่งที่ผ่านไปแล้วมันก็คือผ่านไปแล้วมองกับปัจจุบันแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับอาหารควบคุมให้ดีอย่าหวานจัดนะครับอย่าสร้างเงื่อนไขของทอดกรอบสร้างปัญหาการอักเสบของหลอดเลือดให้มากกว่าเดิมนะครับสองคือการออกกำลังกายอย่างเหมาะสมตั้งแต่การบีบข้อมือการเดินนะครับการใช้ระบบประสาทให้มีการทำงานอย่างเป็นปกติประการที่สามอากาศที่มีการหายใจก็สำคัญนะครับเมื่อเรารู้มีความผิดปกติจะต้องคำนึงถึงอากาศสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมไม่ใช่ไปเจอมลพิษเพิ่มขึ้นกว่าเดิมการพักผ่อนให้เพียงพอและที่สำคัญก็คือยังมีอีกสามอย่างคือการขับถ่ายทุกวันนะครับการออกนอกจากนั้นทำอาชีพอย่างเหมาะสมแล้วก็วางอิทธิบาทสี่อยู่ในธรรมครับไม่ต้องกลัวอะไรมีสติเราจะชนะได้ครับชมคลิปแล้วนะครับถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อดูผลงานของพวกเราอย่างต่อเนื่องที่ ปานเทพดอทคอม นะครับ